เดี๋ยวให้ช่างเป้อธิบายให้ฟังหน่อยนะครับว่าคำว่าวาล์วยันกับวาล์วห่างนี่มันมีผลยังไงในการเปิดเอาเอาอันแรกก่อนเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
คำว่าวาล์วยันน่ะวาล์วยันนี่มันทำให้วาล์วเปิดมากหรือวาล์วเปิดน้อยช่างเป้
วาล์วยันนี่ก็คือเปิดมาครับผมแล้วก็คือจุดระเบิดไม่สมบูรณ์อ่ะพี่
อ่า
คือทำให้เครื่องยนต์ทื่อไม่มีกำลังกินน้ำมันเชื้อเพลิงเลยครับ
เอาง่ายๆก็วาล์ววาล์วยันนี่มันจะเปิดมากขึ้น
ครับผม
มันเปิดมากขึ้นอารมณ์ประมาณว่าอ่ะพวกอากงอากาศมันก็เข้าหลายกว่าปกตินะเนาะ
คือ ครับ ระยะห่างของสเปคอะไรมันไม่ได้นะ
อ่าโอเควาล์วยันจบไป
ใช่
วาล์วห่างล่ะมันเป็นยังไงมันเปิดมากหรือว่ามันเปิดน้อย
วาล์วห่าง เหมือนกันเลยหนึ่งคือไม่มีกำลังกินน้ำมันแหละอันวาล์วห่างเนี่ยเสียงดังเลยพี่เครื่องยนต์ระงมสมเซลเลยแหละ
อ๋อ วาล์วห่างนี่คือมันเปิดน้อย
ครับ
ใช่ไหมวาล์วมันเปิดน้อย
ใช่ครับเป็นเร็วพิษเร็วอ่ะพี่
อ่าวาล์วยันนี่เปิดมาก
ครับ
วาล์วห่างเปิดน้อย
ครับผม
อ่าโอเคเนาะก็ช่างเป้แนะนำหน่อยว่ามันจะต้องตั้งทุกๆจักหมื่นจักอะไรก็ว่าไป
ตามระยะตามคูปองที่ตีแผ่นแนะนำนะครับทุกๆ